ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทีนี้วงการฟุตบอลบ้านเราเนี่ยถ้าในเรื่องของการพัฒนาเยาวชน การทำผลงานทีมชาตินะครับ เราก็ต้องมีสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้เป็นเป็นเป็นหน่วยงานหลักเลย
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายยุทธนาหยิมการุณ บิ๊กหยิม เข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย สบทคนใหม่ Thailand Football Coach Association ที เอฟ ซี เอ พร้อมทั้งแถลงข่าวเปิดตัวคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดใหม่ โดยประกาศแนวทางช่วยพัฒนายกระดับผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลและเยาวชนไทยให้มีโอกาสที่ดีขึ้นพร้อมตอบข้อซักถามของสมาชิกและสื่อมวลชน ณ ห้องประชุมชั้นสอง อาคารสโมสรศุลกากร กรมศุลกากร
ในฐานะนายกสมาคมนะครับ เราก็พร้อมกรรมการทุกท่านเนี่ยก็ตั้งใจในการที่ทำวัตถุประสงค์ของสมาคมเนี่ยให้บรรลุผลนะครับ ในเรื่องของการเรียนผู้ปกครองสบายใจได้ว่าเมื่อเข้ามาเรียนที่ศูนย์แล้วเนี่ยศูนย์ก็ดูแลนะครับแล้วน้องๆเหล่านี้ก็ได้วิชาความรู้เกี่ยวกับชีพฟุตบอลอย่างเชี่ยวชาญ เพราะเรามีหลักสูตรขั้นพื้นฐานกับหลักสูตรระดับสูงเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับเรื่องของการที่เราจะดูแลสังคมโดยผ่านหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้ทางสมาคมเนี่ยมาทำโครงการต่างๆได้นะครับ เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลเนี่ยเพื่อสร้างความรักความสามัคคีในพื้นที่ต่างๆเนี่ยและที่สำคัญก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยครับ
การเรียนที่ ซี เอฟ ซี เอ เนี่ยเป็นการเรียนที่ดีมากเลยครับเพราะเนื่องจากว่าเราจะได้เล่นฟุตบอลในสิ่งที่เรารักแล้วแล้วเรายังสามารถมีความรู้ไปกับฟุตบอลได้มากกว่านั้นครับ
การอบรมโค้ชผมว่ามันเป็นความรู้ที่เราควรมีไว้ครับ เพราะว่านักฟุตบอลเนี่ยอายุอาชีพมันไม่ได้มั่นคงมากครับ ด้วยหน้าที่ด้วยด้วยอายุด้วยการเรียนโค้ชผมว่ามันสามารถทำให้เราต่อยอดในตอนที่เราเล่นไม่ไหวหรือว่าอาจจะเล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
กรุงเทพ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด True Corporation บริษัทโทรคมนาคมเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศไทย ชี้ยกระดับดูแลเครือข่าย True ห้า จี รับกระแสการใช้งาน Data ที่พุ่งสูงขึ้นข้ามคืนในย่านเยาวราช หลังจากลิซ่า ลลิสามโนบาล ศิลปินชื่อดังชาวไทย เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar ถ่ายทำที่ย่านเยาวราช โดยเปิดตัว เอ็ม วี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระแส Rockstar ไม่ใช่แค่สะเทือนวงการเพลงทั่วโลก แต่ทำให้เยาวราชคับคั่ง กลายเป็นจุดเช็คอินจากนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศที่ตามรอยถ่ายภาพและใช้งานผ่านมือถือ ยอดผู้ใช้งานพุ่งทันทีราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยอด Data โตเพิ่มกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังเปิดตัวเพลงใหม่ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ ไอ เอ ประเทศไทย นำโดย นายสุวิรัตน์ พงศาวภาค ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการภายนอก นำทีมพลังตัวแทน เอ ไอ เอ กว่า หนึ่งร้อย ท่าน ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต เนื่องในวันประกันชีวิตแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม โดยได้รับเกียรติจากนางมยุรินทร์สุทธิรัตนพันธ์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ณ สภากาชาดไทยถนนอังรีดูนัง สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก